สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ แฟนๆนะครับช่องไลฟ์สด YouTube แล้วก็ไลฟ์สดนะครับเพจสรุปข่าวการย้ายทีม Janewit Suwanprasit ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเลิกงามยามดีนะครับโดนแฟนอาร์เซนอลแซวนะครับแซวเยอะมากเลยไม่ได้ทำข่าวให้นานมากนะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับวันนี้นะครับก็มีความตั้งใจที่จะจัดเต็มเนื้อหาข่าวให้กับแฟนอาร์เซนอลนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรอาร์เซนอลกันในค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวนะครับในหน้าปกในวันนี้นะครับ ใครเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับจะดูในข่าวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยนะครับเกือบทุกวันนะ ผมทำเกือบทุกวันนะครับมีเมื่อวานนี้ไม่ได้ทำนะครับแล้ววันนี้ เดี๋ยวจะต้องจัดข่าวให้กับแฟนสเปอร์อีกนะครับแฟนสเปอร์ผมก็ติดข่าวไว้นะ วันนี้ เรื่องราวของเบนจามินเชสโก้นะครับที่เป็นหน้าปกในวันนี้ นี่คือ1 candidate นะครับที่จะต้องแข่งขันหลายทีม ทำไมอาร์เซนอลถึงกำลังมองไปที่เบนจามินเชสโก้ล่ะ ในสื่อต่างประเทศนะครับรายงานว่า เบนจามินเชสโก้เนี่ยนะครับกลายเป็นหนึ่งในศูนย์หน้านะครับที่อาร์เซนอลเนี่ยติดตามมาตลอด แล้วก็มีแนวโน้มว่าอาร์เซนอลนะครับต้องการนักเตะรายนี้จริงๆผมนะครับก็ไปติดตามในส่วนของรายละเอียดนะครับรายละเอียดที่เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลไม่ได้ตามเฉพาะเชสโก้คนเดียวนะ เขายังตามอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลด้วยนะครับ ใครดูอิซักเล่นจะรู้ทันทีเลยว่า นี่คือศูนย์หน้านะครับระดับธรรมชาติแล้วก็ยอดเยี่ยมมาก ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า เบนจามินเซสโก้เนี่ยนะครับศูนย์หน้าของไลซิกรายนี้ ถูกกำหนดนะครับให้ออกจากไลซิกเพราะเจ้าตัวต้องการย้ายทีมเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันอาจจะมีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้เพราะตัวของเชสโก้เองเนี่ยนะครับ มีต้นทุนในการขอย้ายทีมเขามีต้นทุนในการขอย้ายทีม นะครับทีนี้อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะ ที่อาร์เซนอลเนี่ยติดตามฟอร์ม 12 ประตูจาก 20 นัดนะครับส่วนสูง 192 เซนติเมตรยิงได้ 26 ประตูจาก 57 นัด ในการเล่นให้กับนิวคาสเซิล เรียกกันว่าอีซักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งดีล ผมเนี่ยจะขอพูดทั้งเชสโก้และอีซักไปทั้งสองคนเลยนะครับ ทำไมอาร์เซนอลจะเซ็นสัญญากับอีซักของนิวคาสเซิล จริงๆอ่ะการที่อีซักจะขอย้ายทีมเนี่ยก็เพราะว่าเขาต้องการลุ้นแชมป์ นะครับทีนี้นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมีปัญหามากมายจริงๆแล้วก็วันนี้นะค่าสถิติในโซฟาสกอร์ ในการเล่นฟุตบอลของใครหลายๆคนเดี๋ยวนี้ ตัวของเดี๋ยวผมเอาอีซักก่อนนะ อีซักเทียบกับกาเบรียลเฮซุส ท่านเชื่อไหม ตอนนี้นะครับการเล่นของอีซักโดดเด่นกว่าเฮซุส จำนวนประตูเนี่ย12 ลูก เฮซุสนะครับยิง4ประตู เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยิง5ประตูกลายเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ย ยิงประตูมากกว่ากาเบรียลเฮซุสอีกนะครับแต่กาเบรียลเฮซุสเนี่ยมี3แอสซิสต์เป็นจุดเด่น เขามีข้อดีบางข้อนะครับแต่ว่าช็อตต่อเกมเนี่ย ก็ต่างกันไม่มากนะครับช็อตต่อเกมต่างกันไม่มาก แต่ถ้าถามว่าใครเล่นเป็นทีมมากที่สุด คำตอบคือกาเบรียลเฮซุส ดีกว่านะครับทีนี้ค่าเฉลี่ยของกาเบรียลเฮซุสในฤดูกาลนี้นะครับเล่นน้อยเพราะบาดเจ็บนะครับค่าเฉลี่ยในการเล่นอยู่ที่ 6.99 เลยนะ เต็ม 10 นะ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ 6.91 ถือว่าโดยรวมต่างกันไม่มากเอ็นเคเทีย 6.6 ยังไม่ถึง 7 สักคนเลยแต่กาเบรียลเฮซุสเกือบ 7 อิซัก 6.91 นี่คือค่าสถิติ ในโซฟาสกอร์นะครับตอนนี้กองหน้าของที่อาร์เซนอลสนใจตอนนี้ผมพูดไป2คนแล้วนะ เมื่อกี้คนแรกมันจะเป็นเชสโก้ใช่ไหม คนที่2อีซักทีนี้มาฟังคนที่3คนที่3เนี่ยน่าสนใจมากก็คือเป็นข่าวกับอาร์เซนอลมาตลอดทั้งสัปดาห์ถ้าเกิดใครดูในสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ วิกตอร์เกียวเคเลส วิกตอร์เกียวเคเลสเป็นศูนย์หน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนใครก็อยากได้เขา ใครก็อยากได้เขานะครับ <coughs> ขอไปนะครับ นี่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขาบอกกันว่าตอนนี้นะมูลค่าของ วิกตอร์เกียวเคเลสเนี่ยนะครับที่ของ Sporting Lisbon เนี่ย รูเบน อาโมริมเนี่ยเป็นผู้จัดการทีม ยิงกระจายเลยครับ26 ประตูจาก19 เกม39 เกม 39 เกมยิงไป26 ลูกนะครับ การย้ายมาด้วยค่าตัว17 ล้านปอนด์นั้นสุดยอดวิกตอร์เกียวเคเลสแต่ทีนี้ค่าฉีกสัญญาของวิกตอร์เกียวเคเลสที่อาร์เซนอลทราบ คือ86 ล้านปอนด์นะครับวิกตอร์เกียวเคเลส86 ล้านปอนด์นั่นก็หมายความว่า ไม่ได้แพงมากนะครับเมื่อเอาสถิติการเล่นฟุตบอลของวิกตอร์เกียวเคเลสในตอนนี้ มาเทียบกับกาเบรียลเฮซุส มาเทียบกับ ตัวของอเล็กซานเดอร์อิซัก ค่าเฉลี่ยในการเล่นฟุตบอลของวิกตอร์เกียวเคเลสคือ 8.13 เก่งกว่ากาเบรียลเฮซุสเก่งกว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียแล้วก็เก่งกว่าเบนจามินเชสโก กลายเป็นศูนย์หน้าที่มีฟอร์มการเล่น 8.13 เต็ม 10 สุดยอดทุกสถิตินะครับตั้งแต่ยิงประตูละ คนที่อาร์เซนอลมีสิทธิ์ซื้อต่อไป คืออีวานโทนี่นะครับแต่อีวานโทนี่เนี่ยนะเป็นนักเตะ homegrown แล้วก็เพิ่งกลับมาจากโทษแบนนะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นวันนี้นะ ยิงไป4ประตูตอนนี้ค่าเฉลี่ยในการเล่นคือ 7.15 แต่จำนวนนัดของเขาน้อยน้อยกว่ากาเบรียลเฮซุสแต่จำนวนประตูเท่ากันนะคือยิงได้4ประตู ถ้าท่านชั่งน้ำหนักดูจริงๆนะท่านคิดว่ากาเบรียลเฮซุสควรถูกขายออกไปไหม ถ้าชั่งน้ำหนักกันจริงๆนะผมคิดว่าค่าสถิติการยิงประตูอะกาเบรียลเฮซุสน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นดีลที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับนี่ก็คือ ยังมีอีก วิกเตอร์โอเซมเฮนผมเกือบลืมพูดไป วิกเตอร์โอเซมเฮนเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าฤดูกาลที่แล้วที่ยิงไป31ประตูนะครับจาก39นัด31ประตูจาก39นัดนะครับค่าตัวเนี่ยเกิน100ล้านปอนด์นะครับอยู่ที่103ล้านปอนด์ ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยนะครับถ้าเอาสถิติมาเทียบกับกาเบรียลเฮซุสแล้วโอซิมเฮนเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยรวมเนี่ย ฟอร์มการเล่นเต็ม 10นะเล่นได้ 6.91 นะครับ 6.91 กาเบรียลเฮซุสเล่นได้ 6.99 นะครับส่วนโอเลวัคคินนะครับก็มีข่าวเหมือนกันโอเลวัคคินเนี่ยค่าเฉลี่ยในการเล่นในลีกตอนนี้กับแอสตันวิลล่านะเขายิงไป16ลูกนะเห็นไปทำไปเล่นไปตัวของวัตกินเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยในการเล่นเต็ม10ก็คือ 7.32 7.32 ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของศูนย์หน้าอาร์เซนอลคนใหม่ที่มีโอกาสเซ็นสัญญานะครับแต่ทำไมผมคิดว่าเป็นเบนจามินเชสโก้ง่ายสุด เพราะว่าเขามีเงื่อนไขการฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะ43ล้านปอนด์นะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้เรื่องราวเฉพาะกองหน้าของอาร์เซนอลนะเนี่ยผมไปตามบทความมาให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของอีธานนวาเนรีนะครับ เรื่องราวของอีธานนาวาเนรีนะครับวันนี้อายุ17ปีนะครับแล้วก็เพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อวันที่21มีนาคมที่ผ่านมาเองนะครับฉลองวันเกิดได้3วันเนี่ยอาร์เซนอลนะครับเซ็นสัญญานักเตะอาชีพไปเลยนะครับ วันนี้ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับรายงานว่าอีธานเอ็นวาเนรีนะครับได้ตกลงเซ็นสัญญาอาชีพกับอาร์เซนอลครั้งแรกและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้านะครับคือตอนนี้นะครับในขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวของอีธานเอ็นเนวารีเนี่ยนะครับก็ได้รับการเจรจากับสโมสรอาร์เซนอลจบไปแล้วนะครับจบไปแล้วนะ คือเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่นั่นแหละนะครับ เอ็นนาวารีเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกคือ 15 วันกับอีก15 ปีกับอีก 181 วัน ในการเล่นเป็นตัวสำรองในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดในปี 2022 ฤดูกาลที่แล้วนะครับ และเขาทำสถิตินะครับทำลายสถิติของฮาวิเอเลียต เขาคือตัวของเอนารีเนี่ยนะครับอายุ 15 ปีกับอีก 181 วันทำลายสถิติของฮาวิเอเลียตไปนะครับทีนี้เอนารีเนี่ยนะครับยังไม่ได้เล่นทีมชุดใหญ่ให้กับอาร์เซนอลเลยนะครับเกมที่เขาเคยเล่นคือเกมที่ชนะเวสต์แฮม 6-0 แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้การต่อสัญญาอาชีพเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรทำเพราะว่าในรายงานจาก Daily Star เนี่ยนะครับการต่อสัญญาอาชีพกับเอนารีเนี่ยมันผูกเงื่อนไขของทุนการศึกษาด้วย คือเอนารีเนี่ยนะครับอายุ 17 ปีเนี่ย ต้องเรียนหนังสือ ฝรั่งเขาให้เครดิตมากแล้วก็เขาก็ให้เรียนหนังสือนะโดยสโมสรอาร์เซนอลนะครับได้มอบทุนการศึกษาให้เขาไปอีก 2-3 ปีเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าเขาจะเล่นฟุตบอลด้วยนะครับก็ต่อสัญญาอาชีพเซ็นสัญญาอาชีพกับเอนารีแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆช่องไลฟ์สดด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปที่เรื่องราวต่อไปเลย เรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเกมที่หลังจากเบรกทีมชาตินะครับคือเกมจะมีเกมที่แมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ในเกมนี้เองเนี่ยจะเป็นจุดต่างเลยนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ทีนี้นะครับในเกมทีมชาติเนี่ยปรากฏว่าคายวอลเกอร์นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บในเกมทีมชาติแน่นอนครับมันจะส่งผลต่อเกมที่แมนซิตี้จะเจอกับอาร์เซนอลไหม คำตอบคือจะไม่ส่งผล เพราะว่าตัวของคายวอลเกอร์นะครับจะหายกลับมาจากการบาดเจ็บและจะลงสนามในเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลแน่นอนนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะทีนี้คายวอลเกอร์อายุ 33 ปีแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขามีอาการบาดเจ็บ hamstring คายวอลเกอร์เขาบอกว่าจะลงกับเกมอาร์เซนอลได้แต่เป็นปัญหาการบาดเจ็บ hamstring เนี่ย ถ้าใครเป็น hamstring แล้วยังวิ่งต่อนะคือเกมเลย บางครั้งความรุนแรงของ hamstring เนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคายวอลเกอร์เนี่ยจะลงสนามในเกมที่จะเจอกับอาร์เซนอลแน่นอนแมนซิตี้จะเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ 31 นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไรส์กันนะครับอันนี้ก็จบจากเกมทีมชาตินี่แกเรธ เซาเกตบอกว่านี่คือกองกลางรับลึกระดับโลก นี่คือกองกลางรับลึกระดับโลกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า ตัวของดีแคไรส์เนี่ยเป็นการลงทุนนะครับที่คุ้มค่ามากสำหรับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ เมื่อวานนี้สำหรับเกมทีมชาติอังกฤษนะครับจะเห็นว่าดีแคไรส์เนี่ยโดดเด่นมาก และที่สำคัญก็คือยิ่งเล่นยิ่งโดดเด่น มิเคลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับเขาก็ถึงขนาดออกมาคุยเลยนะว่า เนี่ยการฟอร์มการเล่นของดีแคไรส์เนี่ยนะครับยอดเยี่ยม แน่นอนอาร์เซนอลในตอนนี้นะครับทีมค่อนข้างลงตัว นี่ถ้าไม่นับปัญหาการบาดเจ็บของใครหลายๆคนเนี่ยและบางเกมเนี่ยจำเป็นต้องพักผู้เล่นไว้เพื่อให้เขามีความฟิตที่ดีที่สุด ถ้าท่านเคยจำบทความมานะ ทีเนี้ย ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกกันว่า ตอนนี้ดีแคไรส์ครับฟอร์มการเล่นเนี่ยเป็นนักเตะ key man ในทีมและก็เชื่อกันว่านะครับในอนาคตต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลก็ต้องหาคนมาเล่นในแบบเดียวกับดีแคไรส์นี่แหละเขาคนนั้นก็คือมาร์ติน ซูบิเมนี่ นะครับที่กำลังติดต่อกันอยู่นั่นแหละนะครับแจ้งให้ทราบประมาณนี้ ทักทายได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เราจะไปที่เรื่องราวต่อไปกันเลยนะครับ เรื่องราวต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของวิลเลียมซาลิบา วิลเลียมซาลิบานะครับไม่ได้ลงในเกมทีมชาติล่าสุดนะครับเกมทีมชาติล่าสุดนั่นคือทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยแพ้ทีมชาติเยอรมัน ทีนี้นะครับจริงๆในเกมนี้น่าเซอร์ไพรส์ก็คือวิลเลียมซาลิบาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้นะครับมันมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันวิลเลียมซาลิบานี่นะครับทำผลงานได้ดีกับอาร์เซนอลมากๆและดูเหมือนว่านะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยนะครับก็กังวลกับการบาดเจ็บตัวของเขาเหมือนกันคือตอนนี้ฟิตสมบูรณ์ก็จริงนะนัดแรกไม่ได้เล่นแต่นัด2จะได้เล่นนะครับเล่นคู่กับโคนาเต้ ก็แจ้งให้กับแฟนอาร์เซนอลทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของราฟินญานะครับ วันนี้นะครับบทความของลูคัสอาโนนะครับลูคัสอาโนเขียนไว้ใน tbrfootball.com นะครับ ตัวของลูคัสอาโนได้กล่าวว่าจริงๆแล้วนะครับซาอุดิโปรลีกเนี่ยนะครับเตรียมเงื่อนไขนะครับในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นบางรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกัน แต่ตอนนี้นะครับสถานการณ์เนี่ยเขายังไม่ขาย แต่ทีนี้นะครับในตัวของ ทีมเองเรื่องราวภายในทีมเนี่ยนะครับ ก็จะมีการติดต่อซื้อขายนักเตะเป็นเรื่องปกติอย่างเช่นอันฮิลันเนี่ยนะครับก็อยากจะซื้อผู้เล่นของอาร์เซนอลโดยเฉพาะปีกตัวเก่งของบาร์เซโลนาอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ในเนื้อข่าวนี้นะครับ main idea มันอยู่ที่ว่าการจัดการระเบียบของอาร์เตต้ายอดเยี่ยมมากคือในสื่อต่างประเทศชมเลยอะนะครับอาร์เตต้าจัดระเบียบคือผู้เล่นเนี่ยแทบไม่ทะเลาะกันเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ ใครนะคายฮาเวิร์สเหรอ จริงๆแล้วนะครับคายฮาเวิร์สเนี่ยนะครับในช่วงที่เล่นให้กับอาร์เซนอลในช่วงที่ฟอร์มตกและเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเขาโดนโจมตีเยอะมากเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในวันนี้นะครับตัวของ คายฮาเวิร์สเองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะสำนึกผิดนะในการที่เขาเนี่ยทำอะไรหลายอย่างไปนะครับทีนี้นะครับตามรายงานจากวันฟุตบอลนะครับวันฟุตบอลเนี่ยเขาอ้างอิงว่า ตอนนี้นะครับ ตัวของ อาร์เตต้าเองเนี่ยกำลังจะวางแผนในการเติมเต็มนะครับผู้เล่นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งในกองหน้าที่ฮอตที่สุดนะครับตอนนี้เหรออาร์เซนอลมีข่าวกับ ใครนะ นิโก้วิลเลียมแล้วก็ใครหลายๆคนนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เขาบอกว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับอาร์เซนอลแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของ คายฮาเวิร์สนะครับ ในช่วงนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับมันก็มีบทความเยอะมากเลยนะครับแต่ว่า เรื่องราวของคนนี้นะครับ ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าคาตารินซีรามานนะครับคาตารินซีรามานเนี่ยนะครับถูกยืมตัวไปอยู่กับ ราปิดนะครับ FC ราปิดของลีกโรมาเนีย แล้วปรากฏว่านะครับคาคารินเนี่ยนะครับเป็นดาวรุ่งอายุน้อยที่สามารถประสบความสำเร็จในอนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขานะแต่การตัดสินใจของ สโมสรเนี่ยนะครับยังไม่ดีเท่าไหร่ความหมายก็คือ มันจะมีเรื่องอะไรหลายอย่างนะครับตัวของเอเย่นเนี่ยอะไรประมาณนี้นะ สรุปข่าวนี้โฟกัสที่อะไร โฟกัสที่ นักเตะที่ชื่อว่าอะไรนะคาตารินนะครับที่ยืมตัวไปอยู่กับ สโมสรเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ้าวผมไปปิดลิงก์ซะ คาตารินเนี่ยนะครับอยู่กับสโมสรเดี๋ยวนะ ผมไปพลาดกดลิงก์อ่ะไม่เป็นไรนะครับบทสรุปสำคัญเนี่ยเดี๋ยวรอดูการย้ายทีมทีหลังนะครับแต่ว่า ดาวรุ่งคนนี้ ต้องดูอนาคตต่อไปประมาณนี้นะครับ เรื่องราวต่อไป เป็นเรื่องราวของตัวของมิเคลอาร์เตต้าเองนะครับอันนี้บทความน่าฟังนะเพราะว่าเขาบอกอะไรรู้ไหมครับเขาบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยอาร์เตต้าอาจจะต้องไปคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้ พอฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเกิดความสงสัยเลยนะผมก็คงอยากจะถามอะไรเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยบรรดานักเตะชั้นยอดในเวทียุโรปเนี่ยนะครับเขาบอกว่า นักเตะหลายๆคนเนี่ยนะครับเติบโตมาในยุคของมิเคลอาร์เตต้าใช่ไหมแต่อาร์เตต้าเองเนี่ยมีประสบการณ์กับแมนซิตี้และอาร์เซนอล ท่านคิดว่าสักวันหนึ่งอาร์เตต้าจะต้องอำลา อาร์เซนอลไหมเขาต้องอำลาอาร์เซนอลเพื่อไปหาบทบาทการเล่นฟุตบอลและความท้าทายใหม่ นะครับดังนั้นนะครับในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับ มิเกลอาร์เตต้าเองมีรายได้ต่อเดือนเนี่ย 158,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย เขากำลังพาทีมนะครับไปได้ดีอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับปี 2026 ถ้าตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าหมดสัญญาเมื่อไหร่ เนี่ยนะครับเขาจะไปแทนที่นะครับก็รอดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับ เรื่องราวต่อไปนะครับน่าจะเป็นเรื่องราวสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับที่ผมเตรียมให้กับแฟนอาร์เซนอลแบบอัปเดตนะครับก็เป็น เงื่อนไขของ ตัวรุกครับที่ชื่อว่าโรดิโก้ของเรอัลมาดริดนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ตัวของโรดิโก้เนี่ยนะครับโรดิโก้ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าเดี๋ยวยังเหลือเกมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของใครหลายๆคนที่เป็นข่าวในสัปดาห์นี้นะครับบทตอนท้ายนี้นะครับผมจะตอบว่าจริงๆแล้วนะครับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับสนใจโรดิโก้จริงๆนะครับและเขามีแนวโน้มว่า คือมีหลายองค์ประกอบมากแต่ผมคิดว่าโรดิโก้ไม่น่าย้ายออกจากเรอัลมาดริดเพราะเป็นหนึ่งในกาลาติกอส 2.0 สำหรับมาดริดนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของอาร์เซนอลในวันนี้นะครับมีแฟนอาร์เซนอลฟังอยู่ไหมมีคำถามไหมครับท่านช่วยพิมพ์คำถามให้ผมหน่อยเป็นช่วงเรื่องราวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะทำสรุปข่าวการย้ายทีมให้อีกนะครับเดี๋ยวแฟนสเปอร์ฟังในสรุปข่าวการย้ายทีมแล้วกันนะครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีใครพิมพ์เลยนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้สรุปข่าวการย้ายทีมก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีคำถามนะครับผมนะครับขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ